นายนาจิบ ราซัก ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ประกาศคงกฎหมาย การห้ามปลุกปั่นและก่อให้เกิดความไม่สงบเอาไว้นะคะ แล้วก็เตรียมเพิ่มมาตรการใหม่เข้าไปเพื่อปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้ให้มีความเข้มงวด และบังคับใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อรักษาเอกภาพและความมั่นคงของมาเลเซีย โดยคำประกาศของนายราซักในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในระหว่างการประชุมใหญ่ประจำปีของพรรคองค์การสหชาติมาเลเซียขออภัยค่ะ ของพรรคองค์การสหชาติมาเลหรือว่าพรรคอัมโน ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ครองอำนาจมายาวนานนับตั้งแต่มาเลเซียนั้นได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี 2500 นะคะ ภายใต้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยผู้ใดพูดหรือว่าปลุกระดมหรืออาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ จนก่อให้เกิดความวุ่นวายในสังคม ศาสนา หรือวิพากษ์วิจารณ์สถาบันสุลต่าน อันนี้จะถูกจำคุกเป็นเวลา 3 ปี โดยบทบัญญัติที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน 2 มาตราก็คือ การธำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามรวมทั้งห้ามวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอื่นๆ และถ้าเกิดว่าผู้ใดยุยงปลุกปั่นให้เกิดการแตกแยกแบ่งแยก รัฐบาลบาซาบา แล้วก็รัฐบาลซาราวักนะคะซึ่งตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวก็จะถูกดำเนินการคดีตามกฎหมายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะหลายฝ่ายมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายราซักหลังจากมีการประกาศคงกฎหมายฉบับดังกล่าว ว่านายราซักนั้นกำลังกลืนน้ำลายตนเอง เนื่องจากว่าเขาเคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะเดินหน้าปฏิรูปสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของประชาชน ด้วยการยกเลิกกฎหมายฉบับนี้หลังจากที่ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2552 ขณะเดียวกันกฎหมายฉบับนี้ก็ยังถูกใช้เพื่อกำจัดศัตรูทางการเมืองของพรรคอัมโนมาโดยตลอด รวมทั้งนายอันวา อิบราฮิม ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านของมาเลเซียค่ะ นายอิบราฮิมนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AFP ว่าพรรคอัมโนนั้นใช้กฎหมายฉบับนี้ปิดปากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายค้านมาโดยตลอด และการที่นายราซักประกาศคงกฎหมายฉบับนี้ไว้ ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นในระบอบเผด็จการภายใต้การนำของนายราซัก ทางด้านของนายฟิล โรเบิร์ตสันนะคะซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการ Human Rights Watch ภาคพื้นเอเชียกล่าวว่านายราซักยอมเสียเดิมพันเป็น 2 เท่า ด้วยการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองของตนเองไว้ ซึ่งก็จะทำให้ระดับสิทธิมนุษยชนของมาเลเซียนั้นตกต่ำลง รวมทั้งชื่อเสียงและหน้าตาของมาเลเซียในประชาคมระหว่างประเทศก็จะย่ำแย่ตามไปด้วยค่ะ